เป็นการดีไซน์ครับ ด้านหน้าครับ ใหม่หมดเลยครับด้านหน้านะครับ ไฟหน้ากันชนหน้าครับกระจังด้านหน้า ช่องระบายอากาศครับแล้วก็โลโก้ขนาดใหญ่ สวัสดีครับแฟนๆวัสพล วันนี้เราพามาชม Yaris Smart อันนี้เป็นสี Cement Grey ครับเป็นสีเทานมใหม่นะครับ สีเทานมใหม่ อันนี้ใส่ชุดแต่งครับ เพโต้ครับ มากับชุดแต่งเพโต้ เป็นชุดสเกิร์ตรอบคันครับชุดสเกิร์ตรอบคัน สีเทานมใหม่ครับสวยนะสวยมากสวยมาก ครับ อันนี้เป็นชุดสเกิร์ตหน้าครับ พร้อมกับ สัญลักษณ์เพโต้ ครับ อันนี้สเกิร์ตหน้า แล้วก็สเกิร์ตด้านข้าง ครับ สีเดียวกับตัวรถ ตัดสีดำแล้วก็สติกเกอร์ครับสีแดง ครับสวยสวย ด้านท้ายเช่นเดียวกันครับกันชนท้าย สีเดียวกับตัวรถตัดสีดำพร้อมกับ คาดสติกเกอร์สีแดงครับ แล้วก็ ปลายคู่ครับ เป็นปลายหลอกนะครับปลายทอคู่ สวยๆ สีเทานมใหม่ครับ สวยมากสวยมากครับ หรือว่า เรียกว่าสี Cement Grey ก็ได้ครับสี Cement Grey แต่ถ้าพูดเป็น ครับ ภาษาไทยเราก็ สีเทานมครับสีเทานม เดี๋ยวไปที่ด้านหน้าก่อน นะครับ ไปที่ด้านหน้าก่อน เป็นการดีไซน์ครับ ด้านหน้าครับ ใหม่หมดเลยครับด้านหน้านะครับ ไฟหน้ากันชนหน้าครับกระจังด้านหน้า ช่องระบายอากาศครับแล้วก็โลโก้ขนาดใหญ่ ไฟหน้าครับไฟสูงไฟต่ำครับ LED ครับไฟ daytime นะครับ LED ไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้อยู่ การดีไซน์ไฟหน้าครับดีไซน์ใหม่เลยนะครับ สวย ดีไซน์สปอร์ตครับโฉบเฉี่ยว ส่วนกันชนด้านหน้าครับสีเดียวกับตัวรถ พร้อมกับ แถบสีดำนะครับสีดำเงา แล้วก็ช่องระบายอากาศครับเป็นแบบรังผึ้งขนาดใหญ่ ครับมองเห็นเด่นชัดเจนเลยครับ มาพร้อมกับโลโก้ โตโยต้าครับขนาดใหญ่มองเห็นเด่นชัดเจน ส่วนสเกิร์ตครับเพโต้ ติดตั้งเข้าไปแล้วทำให้รถดูสวยขึ้นครับ ดูสปอร์ตขึ้น ในส่วนของเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีครับ 92 แรงม้า พวงมาลัยครับ power พวงมาลัยครับ EPS ครับ เป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า มาที่มุมด้านข้าง ครับ ฝั่งด้านซ้ายครับช่วงเวลานี้อาจจะมืดนิดนึงนะฮะอาจจะมืดนิดนึง ส่วนในการดีไซน์ล้อนะครับล้อขนาดนะครับ15 นิ้วครับลายใหม่เป็นสีดำปัดเงาครับทำรถดูสปอร์ตครับ แล้วก็ดูสวยขึ้น ตัวนี้ให้ยางนะครับให้ยางดันลอปมานะครับ ขนาดยาง ครับ185 60 R15 นี่จะให้หน้าดิสหลังดำนะครับ ส่วนช่วงล่างครับด้านหน้าเป็น MacPherson Strut นะครับ ด้านหน้า MacPherson Strut ครับส่วนด้านหลังเป็น Torsion Beam นะครับ นุ่มนวล เกาะถนนเป็นเยี่ยม ในส่วนของกระจกมองข้างครับสีดำครับพร้อมไฟเลี้ยว LED ครับปรับพับเก็บด้วยไฟฟ้า ส่วนตัวโครงสร้างเองครับเป็นโครงสร้างนิรภัย GOA ครับ ดูดซับแรงกระแทกจากกันชนด้านหน้าด้านข้างครับทำให้คง ผู้โดยสารครับบาดเจ็บน้อยนะครับ แล้วก็ทำให้ตัวโครงสร้างครับคงรูปนะครับ ในส่วนเสากาดครับเป็นแบบ shark fin นะเสากาดคลิปฉลาม ส่วนครับ ขอบประตูนะครับยังเป็นสีดำอยู่นะครับยังเป็นสีดำนะ มือจับสีดำตลด อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันครับ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรครับ ปล่อยค่า CO2 ครับ 100 กรัมต่อกิโลเมตร ได้รับมาตรฐานนะครับ อุตสาหกรรมนะครับยูโร 5 นะครับ ปล่อยค่าเสียครับยูโร 5 แล้วก็ ผ่านมาตรฐานนะครับ การทดสอบนะครับระบบความปลอดภัยนะครับ ระบบเบรก ABS ป้องกันล็อก EBD กระจายแรงเบรกครับ แล้วก็ ESC ครับคือระบบควบคุมการทรงตัว แล้วก็กรณีการชนจากด้านหน้าครับ ทดสอบได้ 5 ดาวหมดเลยครับ ด้านหน้าด้านข้าง ครับข้างซ้ายข้างขวาครับทดสอบหมดเลย ส่วนอุปกรณ์ที่ติดตั้งนะครับ มาจากโรงงานครับในรุ่นนี้ติดตั้งอะไรมาบ้างครับ ระบบเบรก ABS ป้องกันล็อก EBD กระจายแรงเบรก BA เสริมแรงเบรกครับ HAC ออกตัวบางทางลาดชันครับ VSC ครับควบคุมการทรงตัว TRC ป้องกันเราหมดฟรีครับ แล้วก็ถุงลม 7.7 ตำแหน่ง ไฟหน้า LED ครับ เป็นโปรเจคเตอร์ ไฟสูงไฟต่ำอยู่ในโคมเดียวกันครับ เป็นแบบ bi-beam นะครับ แล้วก็ Light Guiding ก็คือไฟ Daytime Running Light นะครับ แล้วก็ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติมาพร้อมกับระบบ Follow Me Home ล้อครับ two-tone ขนาด 15 นิ้วครับ สีดำปัดเงา เสากาดคลิปฉลาม เครื่องเสียงครับ ขนาด 8 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ แล้วก็ พร้อมกับระบบ T-Connect เป็นระบบติดตามค้นหารถยนต์นะครับ ซึ่งติดตั้ง มากับ Yaris 2023 นะครับ ทุกเกรดรุ่นเลยนะครับ วัสดุหุ้มหนังเป็นหนังสังเคราะห์สีดำพร้อมตะเข็บด้ายสีเทา แล้วก็เบาะด้านหลังครับปรับพับแยกนะครับ 60-40 เลยนะครับ แล้วก็กล้องมองหลังครับขนาดถอย แล้วก็ ระบบ Smart Entry แล้วก็ปุ่ม Push Start นะครับ กุญแจจะเป็นแบบ Smart Key นะครับ ส่วนราคานะครับ 626,000 บาท อันนี้เป็นราคาที่เพิ่มค่าสีนะครับ จะมีอยู่ 3 สีที่ได้เพิ่มค่าสีมีสีขาวมุกครับ สีเทานมแล้วก็สีส้มนะที่ได้เพิ่มค่าสี 7,000 บาท ส่วนสีอื่นไม่ได้เพิ่มครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปที่ด้านท้าย ถังน้ำมันครับจุได้ 12 ลิตรนะครับ รองรับ E10 โซฮอล์95 ครับหรือออกเทนที่สูงกว่า 95 ขึ้นไปนะครับ เติมได้เลยนะครับ ส่วนมุมด้านข้างครับ ก็สวยดีครับ ก็สวยดีนะครับ กันชนด้านท้ายนะครับ มีการดีไซน์ใหม่นะครับ จะมีแถบด้านข้างทั้งสองฝั่งครับจะเป็นแถบสีดำๆนะ เห็นไหมครับ แถบร่องสีดำอยู่ตรงด้านข้างครับอยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้ครับทำให้รถดูสปอร์ต ครับ เพิ่มมากยิ่งขึ้น ไฟท้ายครับ LED ไฟเบรก LED ครับ Light Guiding LED ไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้ครับพร้อมกับไฟถอยยังเป็นหลอดไส้อยู่ ไฟส่องป้ายทะเบียนครับก็ยังเป็นหลอดไส้นะครับพร้อมกับ แถบโลโก้ Toyota แล้วก็คิ้ว ขอบป้ายทะเบียนนะครับจะเป็นสีดำเงา พร้อมกับกล้องมองหลัง แล้วก็สัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ Yaris อยู่ที่ด้านท้ายนะครับฝากระโปรงไฟเบรกดวง3นะครับเป็น LED ส่วนกันชนท้าย ครับ ด้านล่างครับก็จะติดชุดสเกิร์ตนะครับเพรโต้ครับ หล่อขึ้นสวยขึ้นสปอร์ตขึ้นนะครับ เดี๋ยวพาชมด้านในกันนิดนึง ในส่วนด้านในครับด้านในก็สามารถวางของครับได้พอสมควรนะครับได้เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ปรับพับราบลงไปได้นะครับปรับพับราบลงไปได้ แล้วก็มีที่บังของด้านหลังนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปิด ส่วนมุมด้านหลังครับก็ดูสวยดูสปอร์ตครับ พร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังครับ เสาอากาศครับ shark fin สวยครับอันนี้ใส่มาทุกเกรดรุ่นเลยนะครับ ซื้อรุ่นไหนก็ได้ครับ เป็นเสาอากาศแบบ ครีบฉลามกันเลยทีเดียว ส่วนมือจับนะครับมีปุ่ม keyless นะครับอยู่ที่ ด้านข้างประตูนะครับอันนี้ใส่มาในรุ่น Smart ขึ้นไปนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวพาชมกันด้านในกันอีกนิดนึง ส่วนแผงประตูด้านข้างครับบุหนังสังเคราะห์นะพร้อมตะเข็บด้ายสีเทา ครับ แผงประตูนะครับแผงควบคุมสวิตช์ครับ piano black สีดำเงามือเปิดสีเงินครับ นะครับ แล้วก็มีที่วางแก้วแล้วก็ลำโพงครับ ส่วนเบาะครับเบาะจะเป็นเบาะหนัง ครับเบาะหนังสีดำนะครับพร้อมตะเข็บด้ายสีเทาครับ ปรับ manual ครับ6ทิศทางนะครับ เบาะดีไซน์ใหม่ครับโอบกระชับนะครับดีไซน์สปอร์ตครับนั่งสบายครับ พนักพิงนะครับศีรษะนะครับ เป็นแบบวิวลดการบาดเจ็บกระดูกต้นคอนะครับคู่หน้าเลยนะครับพร้อมกับ ตะเข็บด้ายสีเทานะครับ ตรงด้านหลังเบาะครับก็ มีตะเข็บด้ายสีดำแล้วก็แถบเทาเนาะ ครับฝั่งผู้โดยสารก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมพาขึ้นชมด้านในกัน พวงมาลัยครับพวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมกับตะเข็บด้ายครับสีเทานะครับ แล้วก็มีปุ่มมัลติฟังก์ชันนะครับที่พวงมาลัยปุ่มรับโทรศัพท์นะครับแล้วก็ มีแถบ สีเงินรมดำนะครับ เพิ่มความสปอร์ตให้กับพวงมาลัย พวงมาลัยนะครับ ไมค์จะเป็นสีขาว ส่วนเข็มจะเป็นสีแดงครับเพิ่มความสปอร์ตนะครับให้กับเรือนไมล์ ส่วนด้านข้างก็จะมีปุ่ม Push Start นะครับปุ่ม Push Start แล้วก็ปุ่มเปิดปิด VSC ครับ TRC แล้วก็ ปุ่ม Stop Start นะครับ ตัวด้านข้างครับช่องแอร์นะครับด้านข้างจะเป็นสีเงินรมดำนะครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ แล้วก็ เครื่องเล่นนะครับขนาด 8 นิ้วครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto เป็นเครื่องเล่นใหม่ครับดีไซน์ครับให้เป็นแบบตั้ง ส่วนแอร์นะครับแอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะครับแอร์อัตโนมัติ ปรับแม่นยำเย็นทั่วถึง ส่วนด้านข้างครับด้านข้างก็จะเป็น สีเงินครับรมดำนะครับเช่นเดียวกันนะครับทั้งสองฝั่งเลย นะครับ พร้อมกับที่วางแก้วนะครับ ที่วางแก้วก็จะมีไฟส่องแก้วนะครับ ไฟส่องแก้วสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ที่วางแก้ว2จุด นะครับ หัวเกียร์หุ้มหนังครับแล้วก็ฐานเกียร์เป็นสีดำ ครับ Piano Black นะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ Super CVI ครับส่วนเบรกมือยังเป็น manual อยู่นะครับพร้อมกับช่อง Power Outlet นะครับ ส่วนช่องเสียบ USB นะครับ จะอยู่ตรงกลางกล่องนะครับนะฮะเห็นไหมครับ ช่องเสียบ USB จะอยู่ในกล่องนะ ส่วนที่บังแดดหน้าครับไม่ใช่ที่บังแดดหน้ากระจกมองหลังครับตัดแสง manual นะ ตัดแสง manual แล้วก็ไฟในเก๋งครับเป็นฮาโลเจนครับ กระจก ที่บังแดดหน้ามาพร้อมกับกระจกนะครับฝั่ง ผู้โดยสารครับด้านคนขับมีไหมด้านคนขับก็มีให้นะครับ ส่วนไมค์นะครับเปลี่ยนตำแหน่งครับ อยู่ตรง บนหัวด้านคนขับนะอันนี้จะเป็นไมค์ครับ ก็คือจะย้ายจากตรงกลางตรงนี้ครับ ตัวนี้จะไม่มีแล้วนะครับตัวนี้จะปิดไว้ละนะครับ ไม่มีช่องแล้วนะ ก็จะย้ายมาไว้ตรงบนหัวครับด้านคนขับ แอร์แบ็ก 7.7 ตำแหน่งนะครับ บุหลังคาครับเป็นสีดำนะครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถไฟในเก๋งผู้โดยสารครับตรงกลางก็เป็นฮาโลเจนเช่นเดียวกัน โอเคเดี๋ยวผมพาขึ้นไปนั่งนะครับด้านหลัง โอเคด้านหลังครับตรง legroom ครับบอกเลยว่าเหลือเยอะนะครับ legroom เหลือเยอะ headroom ก็เหลือนะครับเหลือ แล้วก็ตรง ด้านหลังครับผู้โดยสาร จะมีช่องเก็บเอกสารนะครับมีเฉพาะ ฝั่งผู้โดยสารนะครับด้านคนขับไม่มีครับ แล้วก็ตรง คอนโซลกลางนะครับก็จะมี fast charge นะครับ เป็น Type C นะครับ2จุดครับนะครับ Type C 2.2 ตำแหน่งครับตรงด้านหลัง นะครับ ก็โอเคนะครับนั่งสบายดีนั่งสบายดี อ่ะนะครับ เป็นไงบ้างครับนะครับหลังจากที่พาชมรอบคันกันแล้วนะครับถูกใจกันบ้างไหมครับโดนใจกันบ้างหรือเปล่านะครับ สามารถติชมคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับยินดีรับฟังนะครับเพื่อที่จะ ได้นำไปพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงผลิตภัณฑ์ของเราครับให้ดีๆยิ่งขึ้นไป เดี๋ยวพาไปด้านหน้ากันอีกนิดนึงนะครับ สำหรับใครที่ชมกันแล้วนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจกับทางช่องวัสพลของเราด้วยแล้วกันเนาะ ง่ายๆเพียงแค่กดไลค์ครับกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้รับชมครับคลิปใหม่ๆ เวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆครับก็จะได้ รับการแจ้งเตือนแล้วก็เข้าไปชมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นเด็ดๆนะครับสำหรับ Yaris ถ้าใครออกนะครับ เดือนเมษายนนะครับรับไปเลยนะครับ ชุดสเกิร์ตนะครับเพโต้รอบคัน มานะครับ เดี๋ยวผมจัดให้นะครับเดี๋ยวผมจัดให้ ถ้าใครอยากได้ครับคอมเมนต์นะครับ มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลิงก์นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์ไลน์นะครับ Line OA นะครับ เพื่อพูดคุยนะครับ เงื่อนไข พูดคุยรายละเอียดนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เนาะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนที่เจอกันนะครับ ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ครับลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ